การทำให้ดีก็เลยครับก่อนมาทำเล่นโหมดบาร์กัวกันนะครับผม โอเคครับ ก็มีโหมดที่เมื่อก่อนก็เล่นอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ก็ ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> น่ารู้ดีนะ โอเคครับก็เล่นไปนะครับผม ก็เป็น แนวกระโดดนะครับ ก็เป็นเกม tom and jerry นะ โอเค ก็สถิติของผมก็ 1,700,000นะครับผม ก็ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ โหมดเนี้ย ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม <laughs> ต้องลองดูต้องลองดู โอเค นี่แน่นี่แน่นี่แน่ต้องกดเร็วๆต้องกดเร็วๆ มา โอเคครับ ก็ ใช้สมาธินิดนึงนะ ก็ตัวละครของเลือไทยก็น่าสืบ เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม โอเคครับ ก็ใครอยากให้ผมอะไรก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ยกเป็น <laughs> พี่ใหญ่นะอันนั้นไม่เอา ผมไม่อยากนั่นน่ะ โอเคเนาะ อันนี้เลยนี่เลยนี่เลยกดเร็วกดเร็วกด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  เฮ้ มือไอ้ลูกเจอรี่เฮ้ยลูกอะไรนะสตรอเบอรี่อ่ะก็ ต้องเป็นไกล่าสองคันนะครับถึงจะ อะไรนะ ถึงจะเป็นเค้กนะครับต่อไป แล้วถ้าเป็นเค้กอันอื่นนี่ผมไม่รู้เลยนะ คือแบบ มันยากจริงนะถ้าเป็นนานๆมันเร็วมากนะครับผม ก็ ลองกลับมาเล่นดูหน่อยก็ โอเคนะครับผม เป็นบนที่แบบผ่อนคลายได้ดีมากนะครับผม ถ้ายิ่งนานมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม ก็ โอ้โหเสียไปแล้วเกาะ โอเคครับกดไปต่อนะ โอเคครับ โอ้ โห สี่เท่าแล้ว โอ้โห นี่ คือเราต้องเก็บซ่องไว้ครับ เก็บของปลาใส่แมวเนาะ เวลาที่ทอมเล่นสปีดก็ปาได้เลยเห็นไหม บอกเลยว่า เมื่อก่อนผมก็เล่นนะแต่ว่ามันไม่ยากเข้านี้นะ ถ้าพูดตรงๆอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวก็รอดูนะครับว่าสัปดาห์นี้ก็มีการอัปเดตอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวใครอยากท้าทายก็เล่นเจอรี่ธรรมดาเลยนะ <laughs> เจอรี่ธรรมดาโดดได้ให้2จังหวะนะก็ ปกติทุกอย่างนะครับผม ก็ใครอยากท้าทายเนาะเราวันนี้นะครับ เป็นโหมดที่คนก็ไม่ค่อยคิดกันเนาะ โอเค มา นี่เน่นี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 ่โอเค นี่ <laughs> บวกทีละพันบอกเลยบวกทีละพันนะ โอ้โห โอ้โห ดูแต่ละดาดิโอ้ โห โอ้โห ผมก็เป็นเล่นคนเล่นแบบนี้ไม่ค่อยเก่งนะเขาพูดตรงๆอ่ะ ก็ อาจจะคะแนนก็อาจจะไม่ค่อยดีมากอ่ะ โอ้โห โหอันนี้งานยากของผม โอ้โหรอด รอดรอด เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเจออันนี้ไม่เคยเจออันนี้ไม่เคยเจอ เฮ้ย คืออะไรโอ้เฮ้ยโห มันคืออะไร ฮะมันคืออะไรโอเคครับ ก็จบคลิปนี้นี้ผมบ๊ายบายครับ โอ้โห